ก็ พูดแล้วก็รู้สึกใจหายนะคะ เพราะว่า พี่สุ ของเราเนี่ยเรารักแล้วเราก็ผูกพันกับพี่สุมานาน ทั้งเวลาเรียนแล้วก็เวลานอกโรงเรียนนะคะ เราสนุกสนานมาร่วมกันตลอดเวลา แต่ถึงยังไงเมื่อถึงเวลานี้นะคะเราก็ต้องยินดี ก็ขอให้พี่สุเนี่ยมีความสุขอยู่กับการใช้ชีวิตหลังเกษียณอายุราชการ แล้วก็ถ้ามีเวลาว่างก็กลับมาเยี่ยมน้องๆบ้างนะคะ สำหรับน้องเก๋นะคะ ซึ่งเราทราบดีว่าน้องเก๋เนี่ยเป็นที่รักของทุกคน แล้วก็น้องเก๋มีภาระหน้าที่มากมาย จึงจำเป็นที่จะต้อง early ออกไปก่อนนะคะ แต่ถึงยังไงเราก็ยังมีความรักความห่วงใยห่วงหาอาทรกันอยู่ตลอดเวลานะคะ เทพมงคลมีความรักให้กับพี่ๆและน้องๆทุกคนที่จากพวกเราไป ดังนั้นถ้ามีโอกาสให้น้องเก๋กลับมาเยี่ยมเรา เรายังรักและผูกพันกันอยู่ตลอดเวลาค่ะ ขอบคุณค่ะ